อ้วนพรางทะเลบูรพา นั่งรถคู่ใจ ไปกับzontes368g คำไหนนอนนั่น ไปมันทุกที่ เพราะใจมันฟรีไม่มีข้อจำกัด มีแต่หนึ่งหลังคู่ใจติดรถ มีใจไม่ท้อ ไว้เป็นเพื่อนพ้อง พร้อมลุยทุกทางทุกที่ที่มีเราสอง อ้วนพรางทะเลบูรพา เรื่องเที่ยวขอให้บอกไม่ต้องมีคนเยอะก็ไป ได้ ขี่สองล้อคู่ใจ ออกเดินทาง ไม่มีจุดหมายไม่มีปลายทางมีแค่เป้ใบเล็กกับกล้องหนึ่งตัว มีใจกล้าหาญไป ในที่เปลี่ยว เพราะทางสายเปลี่ยวคือทางของเรา คนเดียวมันเหงาแต่ใจเราเป็นเพื่อนกัน ไม่ต้องมีคนเยอะก็สนุกได้ เสียงเครื่องยนต์ดังเป็นเสียงดนตรี แสงตะวันส่องเป็นแสงนำทางไม่สนว่าทางจะครุขระแค่ไหน เราก็พร้อมจะไปจะลุยทุกทาง ในเมืองก็ดีในป่าก็ชอบไป ในที่ที่มีเสียงคลื่นทะเล มีลมเย็นเย็นพัดพาความเหงาไป มีแต่ความสุขที่อยู่ในใจ อ้วนพรางทะเลบูรพานั่งรถคู่ใจ ไปกับ zontes368g คำไหนนอนนั่น ไปมันทุกที่ เพราะใจมันฟรี ไม่มีข้อจำกัด มีแต่หนึ่งลังคู่ใจติดรถ มีใจไม่ท้อไว้เป็นเพื่อนพ้อง พร้อมลุยทุกทางทุกที่ที่มีเราสอง อ้วนพรางทะเลบูรพา
หลังจากจบประเภทชายเดี่ยวท่านผู้ชม จากนี้ไปก็จะเป็นประเภทหญิงเดี่ยวครับประเภทเรือกระด้งฮะ เชิญครับทั้ง4ทีมลงในเรือนะครับ เรานำเรือไปที่จุดปล่อยนะครับ เป็นเรือที่พวกเราไม่เคยเห็นแล้วครับ
ใช่
ก็ถือว่า มันแปลกนะครับนี่คือสนามบ้านเรา
ครับผม
ยังคงไว้ ให้ ชนรุ่นหลังได้เห็นกันนะครับ
ครับก็ถือว่าเป็นประเพณีที่เราอนุรักษ์ไว้นะครับโดยเฉพาะ เราเคยไปเที่ยวเวียดนาม ประเทศไทยเราก็มีนะครับโดยเฉพาะ การ อนุรักษ์ไว้ ครับปีนี้ก็ด้วยเหตุที่แดงก็ไม่สามารถจัดมันใหญ่โตได้มากมาย ที่เรือกระด้งนะครับที่หน้านั้นก็คือเรียกว่า